มันกำลังเหมาะกำลังเหมาะนะฮะยังไม่11 โมงยังไม่11 โมงพระยังไม่ฉันข้าวยังไม่ฉันอาหารไม่เป็นไร
พี่พายมาเอา ออกมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องออกมาจริงๆซะด้วยไม่ได้บอกเหมือนคนสำนักขับสีไปไกลไกลได้ทุกผู้ที่23ของรายการสายเอฟระวังเพชรคำภูเมืองดูตัวหมายมันชื่อเรือตัวด้วยแต่คนที่พายเป็นพายคนมาต่างประเทศพี่พายดูตัวเทพเอ๋ยเทพพี่พายอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินใส่เสื้อสีเขียวออกมาร่องน้ำตรงนี้มันกระจุยกระจายคนหัวน้ำพายคนท้ายน้ำสวยเรือมันเสียท้ายดูไปร่องน้ำสีแดงดูที่ว่าร่องน้ำสีแดงมันมีดาวเทพเอ๋ยเทพพี่พายจะว่ายังไงเพชรคำภูเมืองก็บอกไปยอมไม่ยอมถึงจะเสียท้ายก็ยังไม่ขาดไว้พันไปบนไทยเบียดไทยเสียไทยสีไทยดูไปนี่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟังต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างวิ่งคู่ที่สุดนี่ยังดูไม่ออกจะบอกไม่ถูกว่าเทพพี่บ้านเทพกับภูเมืองดูว่าเรือทั้งสองลำนี้จะหนีรอดหรือไม่ร
แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุกกี้กันมา
อด
คู่นี้มัน
แล้วต่างคนต่างพายต่างคนต่างพายต่างคนต่างมีต่างคนต่างมีต่างคนต่างพายมาแล้วมาแล้วสูสีสูสีสูสีคุกกี้คุกกี้มาพร้อมกันแล้วต่างคนต่างพายต่างคนต่างพายต่างคนต่างมีต่างคนต่างมีต่างคนต่างพายมาแล้วสูสีสูสี
ต้องบอกเลยว่าคู่นี้มัน เพชรภูเมือง เทพธิดา พิบาล ภูเมืองกับพิบาลท่านผู้ชมครับในกลางฤดูแห่งนี้ระหว่างทางด้านของพิบาลเจอกับภูเมืองภูเมืองกับพิบาลไก่ไปไก่ไก่ไปไก่ที่ท่านที่พระมาตรงนั้นเป็นคนสุดท้ายระหว่างทางด้านของพิบาลพิบาลกับภูเมืองภูเมืองเริ่มหนีมาพิบาลจิ้งมาจิ้งมาต่างคนต่างคนต่างคนจะเป็นน้องทุกท่านดูให้ดีดูให้ดีเราภูเมืองกับพิบาลพิบาลเริ่มไปพิบาลเริ่มไปภูเมืองจิ้งมาจิ้งมาต่างคนต่างมีต่างคนอย่างนี้ท่านผู้ชมพี่น้องภูเมือง พิบาลเจอกับภูเมือง แล้วก็
โอ้ย เส้นชัย
แล้วก็ไปโค้งสุดท้ายนี่เองประมาณเพียงแค่